และนี่คือ 10 โรงงานบริษัทญี่ปุ่นยอดนิยม ในอมตะซิตี้ชลบุรี ที่เหล่าพนักงานอยากร่วมงานมากที่สุด 1. ไดกิน หรือบริษัทไดกินอินดัสทรีประเทศไทยจำกัด ผลิตเครื่องปรับอากาศ 2 สยามเดนโซ หรือบริษัทสยามเดนโซแมนูแฟคเจอริ่งจำกัด ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ 3 สยามโตโยต้า หรือบริษัทสยามโตโยต้าอุตสาหกรรมจำกัด ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ CIHI Turbo หรือบริษัท IHI Turbo ประเทศไทยจำกัด ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ 5 Hino Motor หรือบริษัท Hino Motor Manufacturing ประเทศไทยจำกัด ผลิตประกอบรถยนต์บรรทุกและชิ้นส่วนรถยนต์ 6 สยามคูโบต้า หรือบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด โรงงานอมตะซิตี้ชลบุรี ผลิตรถแทรกเตอร์ที่ใช้ในงานเกษตรและงานป่าไม้ 7 มิตซูแอร์หรือบริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกคอนซูเมอร์โปรดักต์ประเทศไทยจำกัด ผลิตเครื่องปรับอากาศ 8 NOK หรือบริษัทไทย NOK จำกัด ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ 9 ไอซินหรือบริษัทไอซินทาคาโอกาฟาวดริบางปะกงจำกัด ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ และ 10 บริสโตนยาง หรือบริษัทบริสโตนไทยแมนูแฟคเจอริงประเทศไทยจำกัด ผลิตยางรถยนต์